อืม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ด้านต้องตัด
คนบ้าเห็ด
นี้เสร็จ
ชาแนลนะคะวันนี้พี่บ่าวก็พร้อมลุย
มีวางเครื่องไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็ ตัดช่วงใส่ประตูให้ก่อน วัดก่อน
โอ้ร้อนมากเลยโอ้ทำไมคลื่นมีอยู่ขีดเดียวนี่
โบนาง
โอ้เน็ตมีคลื่นอยู่ขีดเดียว
เออ มันไม่วิ่งเลยตา
สอง
มาคอยให้รับก่อน
ก็รู้ว่าเส้นเหนียววัดไป
กลางหรอกลางที่นู่นนะ
เอาลุยงานเลยสิ
สองเส้น
แดดร้อนดีไหม
สามเจ็ด
ร้อนดีเนาะ
อืม
สามเจ็ด
นอนดี
จุดห้า
โอ้เกี่ยวแบบไม่ใส่แว่นเลยพี่บ่าว
หนึ่งเจ็ดห้า
ถูกต้อง
หนึ่งเจ็ดห้า
นี่ไม่ทำมันไม่มันเพื่อนเลยทำมันคนเปรต
หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้า
ไม่เอา
ล่าสุดทำอะไรไม่เหมือนเพื่อน
เออ
โอ้สุดยอดพี่บ่าว
เฮ้ยเป๊ะ
พี่บ่าวเผยแบบนี้
ห้า
เอา
โอ้สุดยอดเลย
เจ้าเจ้าเป็นหวานใจ
เอาได้ นี่เลย
เออ
อ้าว
ไงได้ไหมพี่บ่าว ได้เนาะ
กินเลย
เดี๋ยวผมให้กำลังใจ
อ่า
โอ้เก่งจังเลย โอ้
เดี๋ยวมีตันแล้ว
มือเชื่อมในตำนานนะเนี่ย เชื่อมแบบไม่ใส่แว่นลืมตาเชื่อมด้วยไอ้ยอ สุดยอดเลย
เจ้าก็เอาแว่นให้พี่บ่าวยืมหน่อยเนาะ แว่นเจ้าอยู่ไหนล่ะ
นี่เอาไหมล่ะ
เอา
ไม่เอาเหรอ
เอาเทิน
โอ้สุดยอดเลย
เอาเอ ปล่อยแล้วไงจบเลย
อยู่แล้วล่ะพี่
อืมเบื่อ
อยู่ยังไงก็อยู่
อยู่ก็รถนี่แหละ
ไปอยู่แล้วก็เชื่อมใหม่ สุดยอดเลยพี่น้องพี่บ่าวเชื่อเชื่อมลืมตา แน่นอนจริง โอ้ พี่บ่าวเก่งจังเลย เดี๋ยวผมไปหาปิ๊บขนมมาให้ก่อนนะ พี่บ่าวสุดยอดเลยนะที่เชื่อมลืมตา
เออเอา
ผมไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้มาก่อนเลย
อ๋ออยู่แล้วอยู่แล้ว
อยู่แล้วเหรอ
อืม
โอ้แป๊กเดียวอยู่เลย
อืมตันหน่อย
มาทานมากเลย
รู้เยอะเลยวะเฮ้ย
อู้ อย่าไปพูดเยอะอย่าไปพูดให้ เอฟ ซี รู้ บอกว่าเราเชื่อมเกล็ดปลา ยังไงพี่เบา เจ็บตาหรือยัง
ได้
ยังอยู่เหรอ
อืม
เอฟซีพี่เบาเชื่อมลืมตานะไม่มีใครทำได้นะพี่น้อง นอกจากพี่เบา คนอะไรนะเชื่อมลืมตาได้
โอเคพอ
สุดยอดเลย
โอ้ยไปแล้ว
ว้าวเก่งจังเลย
บ้าก็ลนเลย บ้าก็ หล่น เดี๋ยว
ไงพี่เบา
อืม
ได้อยู่เนาะ
อืม
เออสุดยอด
เดี๋ยว ไปดูเยอะหน่อย
ผมเห็นเป็นเปียกไฟ
ใครใคร
วิเคราะห์วิเคราะห์
ใครใครจะไปนอนตรงนี้เหรอ
นี่เลยสิ
อะไรเยอะนะพี่บ่าว
ใครไปนอนอยู่ตรงรูนั่น
<laughs>
มันมีที่กบเลย โอเคครับรอสวัสดีครับ
นะเสร็จแล้วเหรอ
แล้ว
อืมพอแล้ว
ต่อ
โอ้เดี๋ยวรอเหล็กเส้นต่อไปเดี๋ยว
เออ
ผมจะเปลี่ยนให้ เปลี่ยนมือเชื่อม สลับกัน นะ เอ ซี
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
อ่า นี่ก็จะมาตัด